กรรมการมาจับแพ้ตั้งแต่พอท่านได้สุบง่วมทีนี้แล้วเนี่ย
โอ้
บัดที่เว้าขึ้นนะอ๋อยมาพลอยเตี่ยละว่าท่านกรรมการเนี่ย
โอ
เครียดว่าสันเด้
้
โอ้ยกูจะจับหัวกรรมการใส่เก้าอี้น้ำกันมึงเด้กูขึ้นไว้อยู่หรอก เอิ้นหมอมาตรวจแผลซกก็ได้ดอกยิบ5
เออ
เข็ม
แผลนี่นะ
แอนตาสิ้นใจเข็มละ500
อ๋อมันคือใจ
หากินเกือบสมมัวกูลงไปแตกแต่ลังเนาะนี่ว่า
อ๋อขันไปแตกทั้งเวทีแอนตาซินใจมัดสมอง
แอนตาซินรับผิดชอบ
อ๋อ
ได้เงิน 2,500กลับไปฮอดบ้านก็ลื้อหญ้ามุ่งเฮียนถิ่มเลย
เออ
ไฟสุมเลย
เออ
ได้สังกะสีไม้ใส่ละตัวว่าตันจุยตั้งแต่เอาจ้อยไปน้ำเขายังแบ่งให้เราใส่ได้นั่นร้อยละ2
โอ้โห
บาท
ไม่เราไปเห็นอย่าง
ซื้อได้ให้เมียสารหมิงนะเว้ย
โอ้
บอก
นี่บอกที่เนอร์
เออ
เทนเนอร์มันโมเมนทินเนอร์
เอามาอย่างทินเนอ
เว้าก็บ่ถือ อ๋อเอา อันนี้คิ้วซ้ายนี่คือแตกสั่น
แต่นี่ชกมวยเที่ยวที่สองตัวนี้
อันนี้ก็แตกย้อนโซ่มวย
นี่เที่ยวที่สอง
หมอมวยดังตัวสั่นนี่
ไม่บ่ดังจะได้บุย
เป็นยังจังแตกถือหยังล่ะ
เที่ยวที่สองนี่ไปเดี๋ยวบ่กล้าโดดข่มเสียกเลย
อ๋อ
ย่านเจ้าของหัวคิดลงใส่เก้าอี้
ย่านมีปัญหาผมก็เลยขึ้นก่อน
อ๋อ เออ
เอาใจเขายกเสียขึ้นจ้ะ
เหยียบเชือกมาเส้นผมก็ดึงขึ้น
เออ
ได้น้องเลี้ยงดีเนาะ
พี่เลี้ยง
เราเป็นน้องเจ้าได้หนิไหม
โอ้ยมันละบ่มีความหูทั้งหมอมวยจักเม็ดตัวเป็นแต่เป็นแม่ใหญ่ยกเสียกก็ที่เอิ้นแม่ใหญ่เลี้ยงที่สั่น
เออว่าบ่เป็น อ๋อจะไปหัวซ่าเล่าอันเอาจอยยกขึ้นเจ้าก็รอดเขาสมอง
ลอดเข้าไปปั๊บยางสง่าฟ้าเผยเว้ยนางก็เหลี่ยมม่งม่ง
แมนเออ คนแข็งแรงเด้
คนแข็งแรงกรรมการก็เรียกก็ไปฟังกติกาการต่อสู้
เขาวางไหนล่ะเนี่ย
ห้ามต่อยใต้เข็มขัด
แมน
ล้มแล้วห้ามซ้ำ
เออ
มือแตะหลังให้แยก
เออ
เข้าใจแล้วก็เข้ามุม
เออ
เขาเจ้าไหวคู่ล่ำมวยล่ำมวยข่อยว่ามีล่ำมวยล่ำมวยหลกถอดมงคลปุ๊บผ่าผู้ต่อสู้ถืบตีนลูกเดียว
อ๋อ ถือตีน
สร้างกระถืบห้อง
จมกระถาเลย
มันมีพ่อโตหรอกทาน
เถอะ
เอาปากเจ้าคู่มุมมามุมมาอยู่สนาย
เฮ็ดไปเพราะมันแล้วสู้ไปแต่ละ
เออ
พี่มองเขาย่านมองดึงเสียกมุมพี่
เออแมนอยู่
โอ้ดึงเสือมุมเฮ้ยมันสิบ่สะเทือนไปมุมเขาคุณบอก
สั่นอยู่จังลูกนกตกน้ำนี่
คู่ต่อสู้นะ
หูจะว่าเขาสั่นตอนนี้แห้งดึงแห้ง
อ๋อ ดึงแห้งกว่าเขาเลย
ดึงแห้งเขาดึงแห้งเขาไม่คัดอยู่หันหลุดตีล่ะ
เออ
หันปีปังเขาโอ้ยลงไล่อึดอยาก
ไม่สนอนั่นบอกตายกูตาย
แม่งหินหอยบินออกตากว่านเป็ดเทพบินสวนกัน
เออ
ถ้ามันจับร่วมกันจะได้เครื่องทงปุ๋ยบุเลยบุเลย
บ่ท่านได้ส่งอีก
มันจะได้ส่งอีกกรรมการมาจับแพ้อีก
แตกอีกล่ะ
บ่แพ้จะได้บ่แตกจะได้ยิบตั้ง7 เข็มคุณเอา
อาปาด
แอนตาซินกระจายอีกเข็มละ500 บาท
โอ้ยังได้หลายกว่าเก่าบัดนี้
ได้เงิน 3,500กลับไปฮอดบ้านก็ซื้อโอ่งแดงใส่น้ำฝนอ้อมเฮือนโล่งโค้งเลย
โอ้
คุ้มควงไปเบิ้งที่ครับได้กินน้ำผมแล้วครับ
โอ้หมอมวยดัง
มันว่าสันนะไอ้
โอ้ย หมอมันยังได้คุ้มควงได้กินนอนแม่นบ่ล่ะ
อืม
จังสี่เห็นบ่ล่ะ
เออ
เห็นบ่ทางหลังเล่าน่ะ
โอ้เอา ไม่หยังล่ะคือแตกนี่
เฮ้ยนี่บ่
เออคือแตกไงเถอะวะงอนตอนนี่
อันนี้ซกมวยแถวที่3ตัวนี่
โอ้
เห็นบ่เอาเห็นบ่นี่
เขาควรซับใหญ่
โอ้ย
หามึงเอ้ย
วนสับจังไหน
ชกมวยเขาสมัยสีถืออาวุธขึ้นไปนำ ขั้นถือขวานขึ้นไปได้ปะนั่นเขาก็พกปืนขึ้นไปนำทันตัว
เออแม่น
อดว่าเนี่ย
มันจะท่านใส่น่วมบอกเขาสิกาดมันก่อนน่ะ
อย่าไปหัวซ่าเล่าอันเป็นหยังจังแตกนี่
ที่มาของแผลนี่บอก
เออ
ขึ้นเวทียางประคับประคองตัวเจ้าของ
เออ
ย่านแค่เสียกนคอยข้านขึ้นไปเขาไปฟังกติกาเรียบร้อยเขามุมถอดบางคนผ่าคูโต๊ะสูงทื่อปีน
เออนี่บ่แตก เออ เออดึงเสือกอีก
ก็ไปดึงเขาไม่มันตีดีตานั่น
เออ
ประวัติศาสตร์ใจมันซ้ำรอยที
เฮ็ดจัง่ไหนสั่นสิภาพคู่ต่อสู้
เกิดเป็นคนใส่หัวนี่ที่
ภาพวิธีไหนสั่น
ทำหลังเทิงเสียกที่
เออ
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 ก้อนสิออกว่อมแล้วกันนะ
เอ
แม่นเลยเนาะ
อ
น้ำมันมวยปะท่าหลายโพดปอบตัวนักอะไรท่าให้
เอา
ขวดนึงเหมือนแม่ท่าหลังอย่างเดียวแม่
เออ
มันมืนแต่ที่เสียกมันตูดลงมาพี่หัวขิดลงทั้งหลัง ไปถือไม้นักภาครุ่นสี่เหลี่ยมแม่ปูเขานี่ หนังอยู่จากกระงอนมาปกหน้าผากเอ๊ะตาขู่คือบ่เห็นหุงวะ
เฮ็ดจังไหนสั่นบาดนี้
ซ้ำกันก็หอนไก่ง่วงละอยู่ปูดหมอขึ้นมาดึงสองคนไปได้ดึงหนัง
เออ
ดึงไม้ปกกระงอนหยิบ20 เข็ม
บ่ทันได้โศกอีก
ซกได้จังไหน20 เข็มพุ่นล่ะ
ปาด
กรรมการจับเพอีกโอ้ยพอท่านสุบหอดน่วมสามเถื่อผ่านมานะฮะกินเลยได้เงินเข็มละ500 บาท20 เข็มรวมมาเนี่ย
แอนตาซินยังใจอีก
แอนตาสิ้นใจเอา
โอ้ได้เป็นหมื่นผู้แล้วครับเว้ย
โอ้โหได้เงินก้อนไงก้อนโตโอ้ยได้เงินง่ายปะนี่กูบ่เศร้าง่ายเดี๋ยวได้เลี้ยงมวยกูต้องไต่เต้าไปเรื่อยๆว่ะ
เออ เออ
ซื้อลวดน้ำล้อมเฮือนโล่งโค้งว่ะ
อาปา
ที
ที
ด
ยิบเลยเลย
ยิบจักทีบ่ทีได้เป็นวันบ่กล้าบินรอดเอา
พูดแล้ว
ซ้ำกันก็แขวหวีปะ
บ้านนักมวยดัง
บ้านนักมวยดังตั้งแต่ประตูเขาบ้านข่อยยังกดรีโมทได้จังพานนั่น สิไปซุ่มซีซุ่มหาบ่ได้เด้อครับ
แม่น
คำมาเลี้ยงมาระบบไฟแสงสีโอ้ยว่ามันคาเฟ่ก็บ่ปานเลยนั่น
พูดแล้ว
มีระบบเสียงบรินิ่งนองนิ่งนองนิ่งนองไฟแลนนิ่งนองนิ่ง
มีไฟน้ำมีเสียงน้ำไปซื้อมาแต่ใส่ล่ะ
จากลาสเวกัส
ผู้ลา
ใส่แต่ของนอกแล้วข่อยนั่นเมืองโซ่เสียงสี
เออ
<laughs> มองมาแตะโอ้ยข่อยระบบนาเสียข่อยละเงินเจ้าของให้
เออ ไม่ยังล่ะ
พอหอน6 ทุ่มก็ไปปิดไฟไว้ได้เขายันไทบ้านเขาหนวกหู
เอา
สกมวยสามเถื่อเถื่อที่สี่จะได้ให้เป็นคู่เอกของรายการมัน
โอ้มวยดังเว้ย
นี่ยังไม่ค่อยบ่หูโตเลย
เฮ้ย
มวยซา
เท่าตาตีบเว้ย
ปะโถ เป็นมวยเลื่อนแสน
ปู้จังอย่างนั้นที่เจ้า
บ่
เขาสา
มือนึงค่อยไปตลาดเขาซากันวุ่นวุ่น
เขาเราว่าตัว
ข้อยก็ย่างเซยอยู่มือแรงไปเบิ่งมวยดังมวยดีมวยเด็ดเท่านิ่งนองนักล่ารางวัลนักล่าเงินแอนตาซินพะนะ
โอ้ นี่สมอหนิงหน่องลูกเมเขา
เว้ยแม่ข่อยบ่ได้ซื้อเขาเลยแม่ข่อยซื้อนางตัว
ซื้อค่ายซื้อค่าย
ค่ายมวย
ไปหากินใส่มึงสิ
เว้ย
โอ้ซื้อไข่มวยเออแม่ดูลูกแม่เขา
เออ เออแมน
ภูมิใจเจ้าของ
จอมเดิมพัน
จอมเดิมพัน
เพราะตอนยางเขา
ค่าตัวก็เลื่อนแสนแล้วบ่แม่นเว้าโพดได้เด้อมันหนักล่าเงินรางวัลแอนตาซินอีหลีเด้
เป็นจังไรจังหวังสัน
รถแอนตาซินจอดอยู่หันข่อยย่างผ่านปั๊บเห็นหน้าข่อยจะนับเงินรวยรวยใส่แหม
โอ้ว่าแต่ได้ยินข่าวไปใจโหลดตัวนี้
ปาดที่โท
ต้องแตกแน่นอนเขาว่า
บ่ฟังนั่นกับฟังพุ่น
แอนตาซินรับผิดชอบเลยเนาะ
ข่อยก็คิดยากเด้ล่ะ
ให้ยังล่ะ
มวยคู่เอกส่งไปตีตอน5 ทุ่มบุญแหม่
พูดแล้ว
สายตาเจ้าของเอาดีไปคลองเสียกบนหัวคิดตรงนี้นะเนาะคือ
เพชรจังไดน้องฮะนี่
ว่างแผนหัวเสี่ยงเมียงคิดได้ทันทีเลย
เพชรจังไดล่ะ
ตัวซุ่มจัดงานเขาเจ้า
ตัวไปจังได
ต่างงานวัดซื้อตัวในกระไรตัว ให้ผมสกก่อนเวลาซับมือนี่ผมสกแลนรอบ3 เวทีผู้เดียวรับเงินเขามาก่อนแล้ว
อ๋อ อ๋อถ้าพูดก็เงินหลายกว่าทั้งนี้ขอสกก่อนเวลา
เห็นใจเถอะ
ขอสกก่อนเวลาสัก
เขาเสือบ่ล่ะ
เสือแล้วเขาเจ้าก็เห็นใจที่ล่ะ
เออ
อย่ามันเสียรายการเขาเลยใส่รถโฆษณาออกแห่บอกพี่บอกน้องวันนี้น้องเปลี่ยนจากครูเอกและการมาเป็นครูก่อนเวลาเด้อ บ่แม่นเว้าโพดเลย
ฮะ
ข้าพระเขาอยู่กับเคิกมา
เขายันบ่ท่านเจ้า โอ
คนนี่หลา
้
ยหลายเนาะผี
เขาอยากเบิ่งเจ้าสมอ
บ่แม่นปากเป็นในลุงหนวดมาหอดพระมาหอดเมซี่เนาะอาย
เพิ่นมาเบิ่งเจ้าโซกนั่นบ่
เอาที่ว่าอยู่นี่แม่นลีติเลยเนี่ย โอ้ยกูขี้เดียดปากเลยฮะเนี่ย จังก้นไก่นี่แม่
มีแต่ขี้เดียดมีแต่ขี้เดียดให้เจ้าไปเบิ่งตอนข่อยขึ้นเวทีเบิ่งแน่ข่อยขึ้นไปนั่งแต่3 โมงแลง
เอามาคือจังซั่น
ข่อยยันเขาเรียบล้อมเสียกรัดข่อย
อ๋อเฮาแพ้เสือกอยู่แล้ว
ขึ้นไปนั่งเฮียย่อยเฮียยังเขาบอกว่าลงมาก่อนอย่ามายงอย่ามายงข่อยว่า
อ๋อ
เฮ็ดเวทีซอยเขาเสยผู้นี้เลยนี่
ผู้ล่ะ
ให้เอาจ้อยไปสืบบังคูทอสู่ท่านนั้นเขาเก่งทางใดเขาสิได้แก้ทางมวยท่าน
เฮาคือบ่ไปซื้อวิดีโอเข้ามาศึกษาโหลด
เงินซื้อรวดน้ำหมดอ่ะ
อ๋อเที่ยวหน้าอย่าลืมซื้อเด้อ
ได้ข่าวมาว่าเตะหนัก
หมอนี่นะ
เขาว่า ไอ้เท่าไฟ
โอ้ปาดโท
เตะแบบฟ้าพาเขาว่าทุกอย่างทุกแนว
เตะซ้ายหรือเตะขวา
เตะขัวเอาจอยบอกว่าคอยสืบมาแล้วเด้อไอ้กาดเจ้าจะตกเด้อกาดตกเจ้าได้การหูจะมุนเอเล่ได้แล้วว่า
โอ้ยการข้อสนอก
ฮะ
ผมว่าการหูตะเคีย
หูบ่มีการ
แม่น่ะเนาะมันต้นหงเนาะ
อ๋อแก้มวยโดยกาดสูงๆ
การสูงปั๊บพอบอกซอกกาดสูงเตะตั้มเขาดิโอ
อ๋อ้
ยเตะหนักอีหลีหากินใส่มือว่ามันสร้างทืบ
เตะใส่ล่ะ
เตะดูกสวง
เนี่ยกาดอยู่คือมาเตะดูกสวง
มันกาดสูงจนมันเปิดรางที่ล่ะ
อ๋อ
เฮ้ยขั้นสีแสดงอาการยันเขาจับพิรุธได้
อ๋อ
กัดฟันพยักหน้าเอาอีก
กาดต่ำๆมานี่ <laughs> กาดต่ำเลยห้อง
บอกเขาเต็มเขา เกิดข้าเขาหลอกเขาเนี่ยแหละเอากาดตั้มปั๊บที่ล่ะมันจะเปี้ยเปี้ย
บ่
วางได้ล่ะ
อ๋อ
หาจะได้เอาจ้อยเพราะการจะตกที่ล่ะได้ยินเสียงเอาจ้อยการจะก็ยกขึ้นพอยกขึ้นปั๊บตั้มเขามองเขาดิโป
ว้าย้
ยบะเตแน่ก็ดอกเดียถือคักถือแน่ถือมองเขา
กันแม่นผมมีเงินเนี่ยผมเหมารถหนีแต่ยังมือขึ้นบุญนะ
ตายกูตาย
แยกไปเบิ้งเอาจ้อยหนาจะได้มาหลายหนาแต่ซ่อนกันอยู่จังสิแม่หาหกหนาคนผู้เดียวแม่
เออ
ตายกูตายโอ้ยตายกูตายแต่หูได้ยินเสียงชัดเจนเลย
ไปจังไง
กาดจ้าตกกาดจ้าตกกาดจ้าตกตลอดเวลาขอยก็เสียเอาจ้อยผู้เดียว
เออ
กาดตั้งไว้บ่ให้ตก
แมนเป็นแม่มวยต้องซอยพี่เสียพี่เลี้ยง
ผมบ่เสียบ่ได้เลยว่าจะเสียผู้อื่นเสียข่อยผู้เดียวกาดจะตก
เออ เออ
อ่ะให้มึงเตะได้สองเทียแค่นั้นละ
อ๋อ
พอยักนายเขาเตะอีกเลย
เอาจะสิแก้เสมอ
แก้แล้วมึงเตะมามาดิกูจะปัดขายิ่งศอกแห้งๆให้กรรมการนับเล่นๆมึงก็น่าว่าจะเล่นอะไร
เออแม่นเขาต้องแก้ทางมวย <laughs> เอา
มันบ่จังสั้นตีล่ะ เขาก็เปลี่ยนทางคือกันน่ะ
เฮ้ยจังได อ๋อ
หาจีนี้มันเตะแบบเฮาปัดบ่ได้เลย
เตะใส่ล่ะ
โอ้ยเจ้าเคยเห็นอยู่ตัวฟ้าผ่า มันยิ่งสเงาเปี้ยขึ้นพากันทั้ง
อาปาด
มันเตะมาแต่ตุ่มมองพูลา ขาก็นี่แหมสุกมาแหมน้ำดูกสวงแขนกันลูไปน่วมมัดแน่นขาดปิวไปน้ำตีนเขาบน
โอ้ยสม
แขนคอยพับขึ้นจังทีจังไกเขาถอนขนทรงตลาดแม่งปีกอยู่จังทีแม่
โอ้สมข้าสาไอ้ตีนไฟ
หาจะได้แต่กรรมการที่เล่นเขามานับเสียงละครั้งเต็ง
ใช่แน่ว่าได้แก้ทางมวยละข้างซอย
โอ้ยอย่างนั้นจะว่าเกือบสมมั่วกูเสียซื้อนิ่งหน่องเนาะว่าซั่นเลยเอาจ้อยก็มาประคองเป็นนางเก้าอี้ยังจะมาคุ้มเขาน้ำให้คนอยู่
ก็เขาน้ำต้องเหมือนยกไหม
บ้าผู้หนึ่งศูนย์จนพ่อตายเลยไหม
ปาด
เลี้ยวไปเห็นครูต่อสู้ละซ้ำหินนี่มันไม่นาพ่อกูตัวแต่น่วมเหลือข้างเดียวกูก็กัดออกติดถิ่มเลยผ่าคงผ่าขาดกูบ่เกี่ยวหรอก
โอ้ยมันคือใจแท้เหรอ
ยางใส่เลยแล้ว กูจะอ่อนซ่อนเด้อ
เขาพักยกอยู่หั่นนะ
ฮะเขา
เขาน้ำอยู่สำนี้เดี๋ยวนี้
โอ้ยใจเนาะ
นั่นนะไปลอยตีตอนนั้นเขาน้ำในห้องถนัดตีคนน่ะ
นั่น เฉียดแห้ง
ดีตัวคอยไปถือเก้าอี้ไปทุ่มหัวคือนักมวยปั้มนี่ถือว่าให้เกียรติเต็มที่เลยเลยนั่น
แมนแมนแมน
พอไปฮอตปั๊บก็ทืบตีนซี่นาเลย
ฮะ
ซกมวยแบบมึงซกมวยแบบพาสปอร์ตไอ้ตายแต่มองเก้ามันก็มุนมดตะกระดูก
อ้าว
มึงเออแต่ตีมองเตะ
แน่
เดี๋ยวเขาก็ว่าจังสีแล้ว
บ่
นั่งหนาจืดโจโลทั้งพี่เลี้ยงทั้งนักมวย
ปากเลย
บ่ปากเลยบ่คิดมันขาดบ่ถึงเลยว่าข่อยสิกล้าดามสำนันว่าหน่อยแต่ตัวกูเครียดมาแต่แม่กูเอิ้นพี่นางสำตัว ต่อหน้าคนเป็นหมื่นๆแสนๆกูสิไว้หน้าคนบันนั้นนึกว่าสนอก
ถือด้านเฮดโจโลอยู่ที่สันนี่
เอ้ยหูน้อยเกินไปนี่ล่ะนิ่งนองปากไฟข่อยก็วางสิแล้ว
นานนานนาน
ข่อยบ่หนีได้ด่าแล้วบ่หนีเด้
นานใจบ่ล่ะ
ยังจ้องอยู่เลย
บ่เขาหอดมุมนี่น้องหนวดทาเขาอยู่จังซี่แหม
จ่อมวยไปเลย
เอาที่ล่ะเสียงละข้างแป้งกันกูยังไงมึงลงเก้าอี้เอาที่ล่ะพี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงเลยกาดทั้งสามคนนี่ล่ะคือว่า
โอ้ใจเบิ่งแน่ฮะนี่
พอเสียงละข้างแป้งข่อยตัดสินใจ
ย่างเลยดิ
ยัง
ย่างลงเวทีเลยแล้ว คนเอิญน้ำข่อยยังบอนซ่อนได้เลย รถแอนตาสิ้นจอดอย่างควักน้ำไว้ไว้จะเฝ้าไปมาเบิ้งสะก้อนข่อยยังบอนซ่อนมันสิได้ก้อนน้อยเงิน
เฮ็ดจังไดสั่น
เขาบริษัทพุ่น
ไปหยัง
แต่หาคุณวินัยผู้ใจกว้างพุ่นเขาเจ้าก็มีแผนกรับผิดชอบเอิญมาเบิ้งตรวจบาดตรวจแผล
ตรวจแผลแตก
5 เข็มนี่ก็จ่ายไปแล้วเขาว่า7
ใจแล้ว
เข็มนี่ก็จ่ายไปแล้ว
ใจแล้ว
20 เข็มนี่ก็จ่ายไปแล้ว ข่อยเลยบอกว่ามันบ่เป็นส่วนทึ่งปานนั้นเลยครับข้างล่าง
เพิ่นเว้าไทยเพิ่นได้ลุงหนวด
พี่ข่อยว่าที่
เพิ่นเว้าไทยเด้
ว่าจังได
ดูช่วงครับดูช่วงนะ
โอ้ยกูบ่ได้เว้ามึงก็ว่ากูเว้าเนาะมันจะมันพึ่งผมผงสู้รถเนาะหามึงเอ้ยทั้งผงสู้รถทั้งน้ำตาลหวานเยี่ยมๆแล้วมันใส่เข้าไปนั่น
เอาจ้อยกับไปน้ำสมอ
ไปตัวมันสิไปแบ่งผลประโยชน์มัน เห็นตาไปสิได้เงินก้อนโตมันก็นำก้นสิว่างเด้อ
แมน เห็นแตกหลายเนาะ
มาค่ำมึงระบาดสิเว้าขึ้นแล้วบ่จ่ายแล้วว่าซั่น
เอาสมาบ่ใจ
เขาว่าบ่มีห้อยเงียบ
มันคือว่าจังสัน
เขาจ่ายตามเข็มเด้ เข็มละ
เข็มละ
มันบ่ได้เงียบที่ล่ะ
เป็นยังจะบ่ยิ้มมันแตกอยู่
มันแตกอยู่ในอุ่นมันหักใน เมื่อหวังเลยข่อย
ห่วยมันสิได้เงินปัวเจ้าของเนาะฮะนี่
รถแท็กซี่ก็จอดถ่ายอยู่หันเลยเนี่ย
เอาเฮ็ดจังไดล่ะฮะนี่
ข่อยก็ออกหลังบ้านเขาหมดแล้ว ลอยหนีทั้งคือเลยประคองดูโค้งเจ้าของจนหัวหอดตลาดมอสี
มันสิได้เงินปัวสั่น
ไปหอดบ้านกับมั่งสังกะสีตั้ง
มั่งไปหยัง
มั่งไปขายปัวเจ้าของ
อ๋อเขาซื้อแผ่นหนึ่ง70-80อยู่บ่ล่ะ
3 บาทกับบุญหัวแล้ว เขาตีว่ากังสือกี่สีเก่า หญ้าซุ่มว่าสิมุ่งขึ้นว่าแต่เขาสุมไฟเลยเดี๋ยวเห็นขี้เต้าอุ้ยหากิน
เองไหนเนาะฮะนี่
เรื่องข้าวกู
ได้อยู่ห้องใหม่เลยเนาะ
หมอแล้วก็อยู่เฮียนนั่นแหละแต่ว่าหันนับดาวย่ำขึ้นนั่น โอ้ยเจ็บก็เจ็บซ้ำก็ซ้ำแต่ปะนังก็ยังบ่พอ เหลียวเห็นแต่โอ่งแดงใส่น้ำท่านตัว สิขายท่านแล้วบ่เนี่ย
เอาบ่เสียดายน้ำบ่
เสียดายอยู่เอาทักษิณบอกว่าโจมน้ำออกมาตั้งไว้พะนะ
เฮ็ดบ่ล่ะ
บ้าจังได๋ว่าแต่น้องมันสิโจมน้ำได้ หาเว้าโทษทีบตัวแดน ก็ปล่อยน้ำออกเต็มเดินบ้านยังมีตั้งแต่เป็ดน้อยเลี้ยงอยู่3 มื้อ 3 คืนน้ำยังบ่โบกแม่ แต่ปานนั้นยังบ่พอเลยเนี่ย
เอาเฮ็ดจังได๋คั่น
ลื้อลวดน้ำไปขายอีก
ลื้อลวดน้ำอีก
ประตูก็ขายอีกเหลือไว้แต่ไฟแขวนไว้ข้างเล่าเท่านั้นเลย
รีโมท
รีโมทเท่านั้นเลยนี่จักสิจงไว้หยังรีโมทกดได้ไกลตีกันมันก็บ่ตีให้เบิ่ง
เสร็จเลยบัดนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาคือหามึงเอ้ยของใดมาง่ายๆถ้ามาสิเสียไปไว้เถอะ
อันได้มาเที่ยวที่แล้วเนี่ยขายรักษาตัวเจ้าของหมด
หมด ตายตายตายตั้งใจว่าสิเป็นแซมอีสานผลเลย
โอ้ยกลายเป็นแซมมวยรวยแผลแตกละบัดอีแม่เอ้ย
นี่ก็สาธุบุญคุณบ่ลืมหรอกอย่ามาตื้อเด้อแบ่ง500ผู้ขาบ่เอาน้ำมู
หนิงหน่อง แม่นดีข่อยก็บ่พาเฮ็ด
อย่าพาเฮ็ดตกมันสิบ่ยืน
ซื้อตั๋วตั้งมา500ได้เบิ่งของงามบ่พี่น้องว่าเบิ่งมาติแนมมาเบิ่งโลด ห่วย หวีผมมาตะบ้านตะหาโมงแรงพุ่นมาบ่ทันได้พอเครื่องเพลงแต่ผมตกซ้ำมันพอซื้อตั๋วเบิ่ง500อยู่บ่ผมตกถิ่มซื่อๆยังว่าคันแม่นข่อยเอ้า หาหยังล่ะ หาหยังหนิงหน่อง หาหยังเดี๋ยวนี้ เฮ้ยนอเบิ่งผู้ใดซองหา
หาผม
หาเฮ็ดหยัง
ตายแล้วเจ้าของว่าผมขอตกใช่ไหม
ขอพี่บ้าเพิ่นเป็นตกลงพื้นจัง ค่อยเว้าอันตกไม่แจะแซะอยู่หน้าผากนี่
โอ้นี่ โอ้ย ส่งตื่นส่งทวงตายเป็นถอว่าท่านสมัย
บ่ทันสมัยจังได
เขากำลังฮิตกัน
ผมแนวนี่บ่
เขากำลังนิยมเนี่ย
แม่นบ่
ขอพระท่านนิยมซื้อๆนี่
เอาต้องยอมอีก
โอ้ยลองขอไปโกกสีม่วงสีชมพู มันนี่ก็เจาะตุ้มหูหลายๆยางพาตลาดเดี๋ยวผู้สาวเลี้ยวเห็นอีกจ้า
บ้านนั่นบ่
เอ้าเจ้าบ่เคยเบิ่งหนังจีนติ
เรื่องหยัง
มังกรหยก
ตอนไหน
กำเนิดเอี้ยกล้วย
บ่ได้เบิ่ง
เจ้าสังเกตพระเอกเด้อทรงผมสิตกจากพี่ฮอดจ้ะ
เอาเขาคือบ่เก่าขึ้น
เอาเก่าขึ้นจังได๋เสน่ห์อยู่ทรงผมหั่นแหม ท่านเก่าขึ้นเนี่ยในผู้สาวก็ตีตัวนี้จากถึงตัวเนาะ
บ่
หลงไหลไฟฝันขนาดป่วยก็บ่หนีจากข้างศพอยู่ตลอด
ผู้ใดล่ะ
ลิงนึ่ง
โอ้
จบจากเรื่องนั้นมาต่ออีกเรื่องที่สองฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์แห่งได้เมียหลายคน
มันไม่ได้หลายแถบนี้
เอาผมมันตกหลายกว่าเก่านี่แล้ว
เป็นยังจังตก
มาอยู่ซื่อๆเลยล่ะ
เออ
นัดประล่องยุทธแข่งเพ่งดาบกัน
เออ
ผู้ใดเก่งกว่ากันผู้นั้นเป็นหนึ่งในยุทธจักรซิ่งกันใช่แล้วล่ะ
เอาสิ่งกัน
สู้ไปสู้มากกับสู้เขาไม่ได้เพ่งดาบ มันขี่ไล่ก็เขาก็ฆ่าตัวตายก็ได้อยู่ไปก็อายเศร้ายุทธ
แพ้เขาสมบอก
โดนหน้าผากาวาสิฆ่าตัวตายมันบ่ตกถือก้อนหินที่ล่ะมันตกถือน้ำลอยไปน้ำปูนไปขึ้นหาดเกาะสำล้านได้เมียอีก
มันจะมาคือได
ผมมันตกหลายกว่าเก่าเลย
เอ้า
มันถือน้ำ
อ๋อเลยบ่ทันได้หวีผมเลย
เฮ้ย
ได้เมียเหรอ
หอดประตันหูเมื่อตอนนี้ผู้สาวอุ้มเขาบ่นอนก่อนหรอ
โอ้ ย้อนส่งผมตกได้เมีย เจ้าเลยอยากได้เมียคือเขา
โอ้ยขนุจักจังที่บ่เสียพ่อสลึงกันยังวัง
เลยเฮ็ดคือเขา
เฮ้ย
ไม่เถอะพี่บ้า สิเฮ็ดคือเขาได้จังได๋อันนั้นมันในหนังยังวะ
เอ้าหนังกับคนตัวแสดงว่ามันกบด้วยเหรอ แม่นผมข่อยว่าซั่น
หูอยู่คนบ่แม่นกบคนกับคนคนละศาสตร์คนละภาษา คนหนังจีนตัวนั้น
อุ้ยจีนกับไทยกับพี่น้องกันคือเก่าล่ะ
โอ้ยจะไปเฮ็ดคือจีนก็ดังเราขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
อิจฉาเขากับว่านเถอะ
อิจฉาจากไหน
มันบ่มีปัญญาไหมว่าเอาขึ้นเอาขึ้น
ปัญญาหยัง
โอ้ยกินมึงนี่แต่เล็ดตน
เอาเนี่ย
โอ้ยเล็ดตนเป็ดเดยยังง่อยคอนซอนไก่ตีนเป็นเป๋ตีนเป็นเป๋ตีนเนี่ยก็บ่ถึง
เออ
แต่เบิ่งเสียให้
เออเอาไว้ เฮ็ดจังไดเอาใส่มาเฮ็ดมันบ่มีตั้งมันต่อสิกวนถิ่มได้ปีหน้านี่ให้มันสมกับหน้าผากนี่
ไปใส่มือผมจะได้มาซ้ำมามันแท้
โอ้ยมันบ่แม่นผมบ่มันมันเป็นแนวนี้เองพ่อแม่พาเป็นน้ำซุ่มน้ำสะแนนเป็นน้ำเผาน้ำพันคนพันนี่พันนี่
อ๋อพันปักกิ่ง
พันปัก
งานอยู่ข่อยเห็นหลายอยู่
นิ่งหนังยังไม่ย่องหลาย
เอ้าย่องหยัง
หมาพันปักกิ่งกับคนหลายแต่จนได้หวีเล่นพุ่นตัว
แม่นแล้วหมาข่อยเอายังไก่ตีพันปักกิ่งได้เหรอ คนบ่มีตั้งแต่หน้าเอิกจนฮอดกลางวันมับ
เจ้าว่าแดง หลงดีใจมืดไว้นึกไว้หมาพันปักกิ่ง
ยังว่าเขาย่องเจ้าของสิ
วาดว่าล่ะเพิ่นคนล่าเรื่องแจ่มใสจิตใจเบิกบานบ่เจ็บบ่ป่วยเด้อบ่น่วงหัวมวนไปเรื่อยได้เดียวนี่
บ่หูอย่าเดาหน้าไว้ผิดมัด
พี่จังได๋
ข่อยเห็นพ่อตายแล้วคือว่าไข่บ่ห้อยป่วยไข่ขิงมอนไผสิหอมปัวคือข่อยป่วยอยู่ลักษณะสูงเงิน
เจ้านั่นบ่ป่วยจังได๋
นอนบ่หลับหนวกหูอยากไล่เสียสุขภาพจิต เมียมันเถียงกัน
เถียงกับลูกบ่
บ่แล้วเมียเถียงกับเมียเนี่ย
คือวางสั่น
มีเมียอยู่สองคน
เจ้านั่นบ่
เอ๊ะผู้หญิงเถียงบ่ถือกันญาติกันยังฮะ
เดี๋ยว
มาหึงมาหวงค่อยว่าค่อยจ่าไว้
จะฟ้าบ่ต่อเดี๋ยวถามเอามาไว้น้ำกันซะบ่บ่เดี๋ยวนี้
มากกว่าศูนย์
ปาดบางทีพี่น้องเอามาไว้น้ำกันโลกบ่แตกถิ่มมันดีเลยตัวนั้นนิ่งน้องแต่อยู่คนละหม่องเขายังโทรศัพท์ไปด่าคนจนสายโทรศัพท์ใหม่
แล้วเจ้าเสกข่อยเฮ็ดจังได๋เอา
ปาด
ข่อยมีบ้านหลังเดียว เจ้าเสกผู้นึงอยู่เทิงเฮือนผู้นึงไว้ขนหัวถ่ายอยู่ตารางเดียว เจ้าคิดเบิ่งเอาติล่ะ
เบิ่งตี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 
เถียงเศร้าเถียงแรงข่อยนอนบ่หลับตายกูตายกูสิมาจอยตายย้อนเมียเถียงกันบ่ได้รับได้นอนนี่บ่น้อ
เออ
คิดได้ไปเปลี่ยนก็เลยไปบอกผู้เฒ่าผู้โถมาสั่งสอนให้
เออใครแน่ยังคือท่านเอาเพิ่นก็มาสอนให้อยู่บ่ล่ะ
ให้พ่อบ้านประธานเมืองมุละมาสอน
ใครแน่
สู้จะเป็นให้เป็นหื้นตีแหละแต่ผู้อื่นเขาเจ้าเจ็ดคนเขายังเว้ากันจากันได้สู้สองคนเถียงกันนะก็เราได้บ่อายบ้านไกลเฮียงเคียงเขาบอกกันนะ
ผู้เฒ่าว่า
ตอนนี้ต่อไปเจ้าให้จะด่ากันเด้อเด้อ
นั่งฟังอยู่บ่ล่ะใครเรียบร้อยอยู่ดอกบัดนี้
พอผู้เฒ่าลงเฮือนวิทย์ปั๊บ
เออ
ผู้เมียใหญ่ลุกขึ้นจับฟ้อย
เออเออสิกวดเฮือน
นี่จะฟาดหัวเมียน้อยตี
เอา
เนียดขึ้นปั๊บนั่นเห็นบ่ล่ะเป็นน้ำมึงน่ะมาญาติผัวกูผู้เฒ่าจะได้มาสอนหอนเฮือนหอนซ่านปะนะ
ปาด
ผู้เมียน้อยก็บ่ยอมไปลุกกองจ้องทำอย่าฟาดไหมมึงกล้าฟาดฟาดแบบ
เอาไป
เป็นน้ำมึงล่ะมาเอาก้อนกูจะได้เป็นเมียน้อยพะนะ
เถียงไปหูนั่น
เถียงไปข้างๆคู่ๆโอ้ยคอยบอกคอยจะอันเศร้าเถียงกันมากินข้าวกินปลาคอยหาผ้าขาวผ้าป่ามาสู่อยู่สู่กินกินมันก็บ่ตั้งใจกินติจำปนฟาดตากันตินี่มองก็เฮียด
เออ เมียเจ้าหันบอกปาด
หามาสู่กินมาแหมาจำฟาดตาขันกูอดบ่ได้กูจะ
นาน จนเจ้าได้วือปานน่ะบ่เยอะนี่
กันบ่ปากก็ทำเป็นเหิมเด้อ
นาน นั่นเห็นบ่หนิงหนองวือเลยเห็นบ่บาดนี้
คนน้องมันมีขีดจำกัดได้ ก้นจิตทำกูบ่อุ้มสันแล้วก็
นั่นคอยเห็นด้วยเลยคันเจ้าวือสตะดนผู้เฒ่าบ่ต้องมาสั่งมาสอนเลยเรียบร้อยไปเลย
เดี๋ยวก็จะหาว่าข่อยรังแกลูกเมียอีก
นั่นเห็นบ่
มันสิอดได้บ่ก็
นั่นเห็นบ่ล่ะพ่อเงื้อเท่านั้นล่ะยุบปันพักหนึ่งเศร้าจำปนวิเสตากันเลย
มันมาวี่ใส่ตาข่อยวิธีบาดนี้ ว่ามีผาดจักเที่ยว มันจะพลาดได้จังไดจับไปหูในเวงสิแม่คนละข้างแม่ผู้นึงก็จับข้างผู้นึงจับข้างนี้จำปนใหญ่ใช่จังสิแม่
ซอยกันทั้งสองคนเลยบ่เซ็ตเขา
ตัวปนงุ้มหัวมากอกน้ำข่อยว่า
เซ็ตเขา
หาว่าข่อยดีเป็นต้นเหตุ
เหตุหยัง
เป็นตัวข่อยไม่หยังใส่ว่าเมียเจ้าบ่มีพะนะ
เออเขาว่า
เอาข่อยก็เลยบอกว่าเอาเมียข่อยรวยมือเหิงกับจังเจ้าเห็นนี่ตัวว่าซั่นดอก
เขาบ่ได้ว่ามีหรือถูกจังสัน
ยัง
โอ้ยฟังเว้านี่เจ้าจังได๋เมียหลายดอกซ้ำท่าฟังผิดไปตัวทีบ
บ่แม่นทำทางฟังผิดดอกที่จริงมันแล้วได้ร่วมกันแล้วเคียนที่จะเข้าใจกันค่อยเว้าค่อยจามีไหนกับ
เออ เออ
เฮ็ดแบบนี้ความรอก็หายหมดเลย
นิ่งน้องนิ่งน้อง แบบนี้
ความรอหาย
จะแม่นน้อความรอหายความรอหายถ้าเป็นจมคือไหล
ย่างพาบ้านจนพากนาโปกหัวพาเข้ามาโปกหัวยาง
อันสิเบาไหลคอยเบิ่งอยู่นี่บ่มีแววว่าสิรอได้เจ้านั่น
แม่นแล้วเจ้ามาเห็นยามมันเน่าอ่ะ
อันตายหิบหิบนี่บ่รอ
มันก็หิบมันตัวมันถือปนหากินไผมึง
อะตะกี้บ่หิบบ่
โอ้ยตะกี้เขาไอ้หนุ่มตาคมละเว้ย
คมปานใดคมปานใด
จะคมบ่คมแล้วปาดใบกาสมันสิได้ใส่มีด
ใส่หยัง
ตาแจ้งรถได้เลย
ว่ามันคมไหล
เวลาจ้างตัดอ้อยบ่ได้ออกเดียเด้อกนางอยู่ห่มแกงเอาแกงเอา อ้อยล่มเป็นลาวซุ่มแบกขึ้นรถบ่ท่านพ่อห้องบ่ให้พระพักเที่ยงเทินเที่ยงเทิน
โอ้ยมันคมแห้ง
ไทยบ้านไทยเมืองน้ำก้นวื่นวื่นตัวพาไปหาอยู่หากินได้ว่าจะข่อยลงเฮือนน้ำก้นวึ่มหมุนตัว
เออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
บัดตัวมือนี่ว้ายเอิ้นเขาก็ยังบ่ยางน้ำ
เป็นหยัง
ไปหารับจ้างทางใดก็บ่มีผู้จ้างแม้แต่จักรยานก็ยังบ่กล้าขี่อย่ามันพาตกหลุม
มันบ่คมหลายเฮ็ดจังได๋ซะ
หอดบ่เห็นหุงมันตาตีบเลยแต่จูงมันยังโซตกแหม
อะไรมันบ่เห็นหงปานนั้นก็สิจูงไปเฮ็ดหยังซั่น
จูงไปพ่อเขาเจ้าว่าจูงจักรยานเป็น บนห้องเจ้าของตลอดห้องหลาน
โอ้ยจะไม่เพิ่นอยากอวด
ห้องมามด ห้องมามดไอ้ผม
โอ้ยตายหิบอพอลโลเนาะเจ้าก็ได้ แบบนี้เขาเอิ้นว่าลูกเมียทำลายร่างกาย
แม่นอยู่
เฮ็ดให้เสียสุขภาพจับขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านปรับไหมใส่โทษได้เลย
ข่อยก็ว่าสิไปฮอดแล้วมันบ่ปรับสิหรอก
ฮะ
ไปด่าผู้ใหญ่บ้านซ้ำ
เอา คือวางสั่น
อย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวผู้อื่นน่าสันนั่งปั๊บนึงผู้ใหญ่บ้านไหม
ผู้ใหญ่บ้านย่านเลยเอาขึ้นเฮือนกำนันสั่น
เว้าความเดียวกันนี่ล่ะ
บ่ย่านกำนันผู้ใหญ่บ้านปะนะบ่
โอ้ยมันก็บ่ย่านของพ่อมันเนาะ
พอไผ
ผู้เมียใหญ่เป็นลูกสาวกำนันผู้เมียน้อยเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน
เออ เออ
ที่จริงมันข่อยก็ว่าข่อยรอกะว่าสิเมียจังหาคนนะ
เอาไผ
ผู้ที่สามเอาลูกผู้ซอยผู้ที่สี่ลูกพ่อถ้ายกผู้ที่หาลูก ผู้ส่งไปสินะ
เอาละบ่
บ่แล้วแต่สองคนก็ตาตีบล่ะ
เออ
ที่หาคนแขนขาเขาสิไปตกไปอยู่คนละมองเด้อ
สมน้ำหนา
ไอ้เจ้าว่าสันว่าสิพาไปแจ้งตำรวจได้ปะ
แจ้งเฮ็ดหยัง
จับเมียข่อยเดียว
จับเฮ็ดหยัง
มาจับรถมันโมเมนพี่น้องเฮาดอกอ่อนฟ้อนหยังนั่น
โอ้ยบ่แม่นพี่น้องจังได๋อยู่เฮือนเดียวกัน
โอ้ยอยู่กับเฮาบ่อยู่แบบเอาเปรียบว่ารับข่อยบ่มักนิสัยนี่
เอาเปรียบหยังเจ้า
ใส่ตายแต่นามสกุลข่อยเว้ย
เอาแน่
นามสกุลเจ้าของละแพงไว้ให้แต่อ้ายเจ้าของใส่ไว้นี่แม่
เอา
โซกีฬากับแบ่งกันใส่มืออื่นใส่ของเจ้ามืออื่นเพื่อนใส่ของข่อยนี่
ข่อยบ่เว้านำเจ้าดอกขึ้นไปแนวนี่
คือบางที่ลูกเกิดว่าเท่าใดคนก็ขนนามสกุลข่อยเขาใส่หมดเกิดขามันหมดมันลุยที่ข่อยไปยืมผู้ใดเขาจังใส่
เว้าไป คันเว้าแนวนี่เขาเว้าเจ้าเราไปแจ้งความเองไปโอดไปผู้เดียวเจ้าสายจะมาเพิ่งข่อย
ไม่พ่อให้เพิ่งเลยจีสัน
บ่
ขั้นข่อยจากโรงพักข่อยบ่ได้ง้อเจ้าเดี๋ยวข่อยไปเองก็ได้เลย
หาบ่ยากดอกเพิ่นเฮ็ดคือกันหมดทั่วประเทศทุกอำเภอเลย
เออ
เบิ่งอยู่หน้าจัวหันมีตาโลอยู่หันผู้พิทักษ์สันติ บันไดขึ้นสองทางแม่โลดขึ้นไปเลย
โอ้ยข่อยไปบ่ยังบ่เห็นตำรวจจักคน
เห็นหยัง
นี่แต่ว่ากับเนียนนะโยม
พระ ผู้บางสัน จะไปถือกบ่
โอ้ยบ่ผิดดอกบันไดขึ้นสองทางก่อนที่ขึ้นมีอ่างล่างตีนเนี่ยแม่นบ่ล่ะมีโล่เหลืองๆอยู่หั่น
เออ โลดเล็กๆเอาเถอะพี่บ้า
มันเสียข่อยนี่หยัง
มันบ่ไม่โลนั่น
หยัง
ตาถ้ามาจากวัดตัวนั้นจะไปสละการประเรียนตัวนั้นก็ไปพ่อพระเลยเว้ย
จากแล้วจังว่าสังเกตบันไดสองทางเว้ย
เว้ย ไปวัดศีลเหาะพ่อทายกเนี่ยนั่นเฮ้ยต้องไปโรงพักมีตาโลกผู้ทั้งสีเท่าควนบุรีนายดาบพนังรออยู่หันทาแจ้งความนั่น
โอ้มีนายดาบอยู่ติ
เออ
แน่ข้านายดาบเพิ่นบ่อยู่ในมีโตอยู่แทนบ่ล่ะบาด
นั่น
เปิดไปตัดอ้อยน้ำกันเมื่อกันแล้วเลยที่มีดตอกไว้จังไข่อยู่เลยฮะ
เฮ้ย เศร้าเบาแน่บ่เป็นดาบเป็นมีดแนวนั้นยศเพิ่นได้เบาเยอะดิเออ
บ่ ไหว
ไปบอกเพิ่นฟังเลยบ่สิจับบ่แจ้งความเท็จบ่ได้ได้ผิดคดีอาญาต้องเว้าความจริงเอาลองเว้าเบิ่งเพิ่นสิจับบ่เอา
โอ้ โอ้ยเนาะ
เออเอา
เป็นแนวยากๆเนาะ
เออเอา
เป็นน้ำลูกน้ำเมียนี่ล่ะ
เอาเว้าเบิ่ง
คันมันสามัคคีกันก็บ่เดือดร้อนฮอดเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจครับช่วยจับเมียหน่อยทั้งเมียใหญ่เมียน้อยมันไม่ค่อยถูกกัน สุดแสนที่จะปวดหัวต้องผู้เป็นผัวทุกวันทุกวัน ผมเบื่อที่จะขวางกัน เมียตีกันทุกวันไม่เว้น ตำรวจครับช่วยจับเมียเถิดเอาไปขังตะเลิดให้หน่อยร้อยเวร เมียน้อยก็ไม่ยอมเมียหลวง ส่วนเมียหลวงก็เที่ยงเช้าเที่ยงเย็น เมียสองมันไม่ใช่ของเล่นเช้าและเย็นผมแทบเป็นบ้าตาย หนิงหน่องขอร้องตำรวจผัวผมปวดช่วยทำให้หาย ไม่งั้นผมคงต้องมุนถ้าหากว่าคุณไม่ช่วยคลี่คลายตำรวจครับช่วยรับเรื่องไว้ แล้วก็ไปจับเมียมาหน่อย ตำรวจครับช่วยจับเมียบางถ้าห้องขังว่างขังเลยอย่าปล่อย ถ้าหากว่าหมวดอยากได้ ผมจะยกให้ทั้งเมียหลวงเมียน้อย เอาไปเลยไม่เสียดายสักหน่อย เมียหลวงเมียน้อยทำให้ค่อยปวดหัว หนิงหน่องขอร้องตำรวจผัวผมปวดช่วยทำให้หาย ไม่งั้นผมคงต้องมุนถ้าหากว่าคุณ ไม่ช่วยคลี่คลายตำรวจครับช่วยรับเรื่องไว้ แล้วก็ไปจับเมียมาหน่อย ตำรวจครับช่วยจับเมียบางถ้าห้องขังว่างขังเลยอย่าปล่อย ถ้าหากว่าหมวดอยากได้ ผมจะยกให้ทั้งเมียหลวงเมียน้อย เอาไปเลยไม่เสียดายสักหน่อย เมียหลวงเมียน้อยทำให้ค่อยปวดหัว